ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ ก่อนจะพูดเรื่องพระนะครับ ผมขออนุญาตพูดเรื่องกยศก่อนนะครับ เนื่องจากนะครับ ผมโดนกยศหักเงินจากธนาคารไปนะครับ ก็ ผมก็ได้ทำคลิประบายลงไปใน TikTok เนาะนะครับ แล้วมีคนติดตามเอ้ยไม่ใช่ มีคนดู TikTok ผมยอดวิวทะลุ 30,000 นะครับ คนกดหัวใจให้ประมาณ 700 กว่าดวงนะครับ มันเป็นคลิปที่มีคนดูผมเยอะที่สุดนะครับ แล้วมีคอมเมนต์เยอะที่สุดนะครับ ผมก็เลยแบบตกใจนะครับ เพราะว่าปกติผมก็ไม่เคยมีใครดูช่อง TikTok ผมเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ นะครับ เนื่องจากกยศได้หักเงิน ที่ผมเก็บไว้นะครับ เงินลงทุนขายของเงินลงทุนซื้อพระนะครับ ก็โดนหักไปหมดเลยนะครับ เหลือไว้ให้ผมแค่ 5 บาทนะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นความซวยอะไรของผมก็ไม่รู้นะช่วงนี้นะครับ โดน พิษเศรษฐกิจเล่นงานนะครับ <laughs> อ่ะนะครับ พี่คิดดูแล้วกันวันนี้นะครับ ผมได้ ทักไปหาสายตรงนะครับ พี่ๆที่รู้จักกันนะครับ ไปขอแบ่งพระเข้ามานะครับ พี่เขา เข้าใจผมนะครับ เพราะว่าพี่เขารู้ว่าผมโดนกยศหักเงินไปเนาะแล้วต้นทุนเงินผมเนี่ยมันก็เริ่มไม่มีนะครับ เพราะว่าผมโดนหักเงินไปนะครับ หักแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะครับ หมดเลยต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับ แล้วมันทำให้ผม ติดขัดอย่างมากนะครับ ติดขัดอย่างมากเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะออกมาพูดถึงเรื่องพระนะครับ เอ้ยเดี๋ยวพูดถึงพี่คนนี้ก่อนสายตรงนะครับพูดถึงพี่สายตรงนะครับ พี่เขาแบ่งพระมาให้ผม2องค์นะครับ ก็คือพระศิวลีองค์จ้อยนะครับ พระศิวลีองค์จ้อยก็จะเป็นปี 2500 ถึงปี 15 นะครับ ก็จะมีเนื้อดำแล้วก็เนื้อแดงนะครับ นะแต่ตอนนี้พี่เขากำลังจะส่งพระมาให้นะครับ ที่สำคัญเนี่ย ผมขอผ่อนนะครับ พี่คิดดูเอาแล้วกันว่าผมจุกขนาดไหนอ่ะถึงขั้นต้องผ่อนพระเอานะครับ พี่เขาก็ใจดีให้ผมผ่อนพระนะพระศิวลี2องค์นะครับเขาขายองค์ละ 1,200 บาทนะครับ ผมต่อเหลือ750 บาทนะครับ ต่อเหลือ750 บาท ผมก็จะเอามาเปิดเนี่ยมาให้พี่ๆดูว่าพี่ๆชอบไหมสนใจไหมถ้าไม่มีใครสนใจก็ไม่เป็นไรครับ วันไหนสนใจค่อยมารับเอาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลงทุนผ่อนพี่เขาไปก่อนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าพี่ๆอยากได้พระศิวลีองค์จ้อยเนาะมันจะเป็นองค์เปล่าๆนะครับ ถ้าพี่ๆรับนะครับ องค์เปล่าๆเนี่ยผมเอาแค่800 บาทนะครับ ผมขอกำไรองค์ละ50 บาทแล้วกันเนาะพี่ๆนะครับ เป็นพระศิวลีองค์จ้อยนะครับ ผมขอองค์ละ800 บาทนะครับ ผมขอกำไรองค์ละ50 บาท หรือใครนะครับ อยากจะเลี่ยมกรอบแบบนี้นะครับ ผมขอองค์ละ 1,200 บาทนะครับ หรือจะต่อราคาก็ได้นะครับ ต่อราคาก็ได้ ถ้าผมเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วอ่ะจะต่อราคาลงมานิดนึงก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แต่อย่าให้ผมขาดทุนเลยนะครับ เพราะว่าพระที่ผมได้มาวันนี้นะครับ ผมไปขอผ่อนเขานะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกกันแหละผมต้นทุนผมไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ต้องมานั่งปั้นใหม่หมดเลยนะครับ อ่ะ ไม่รู้ว่าผมพูดไปพี่ๆจะเข้าใจหรือเปล่านะผมชอบพูดวกไปวนมานะครับมันจะงงๆหน่อย อ่ะอย่างพระสององค์นี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับยังไม่มีเจ้าของมีคนสั่งผมไว้นะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับไม่ตอบไม่อะไรผมเลยนะก็ติดมือนะครับพระก็หามาให้เลี่ยมกรอบผมก็ออกไปก่อนออกเงินไปก่อนนะครับ ตอนนี้เงินติดอยู่กับพระติดอยู่กับกรอบนะครับ ก็เรียบร้อยเลยนะครับ มีพี่ๆท่านใดสนใจรับไปดูแลไหมครับเป็นพระศิวลีองค์จ้อยนะครับเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยองค์นี้ผมเอาแค่800 บาทเท่านั้นพี่อ่ะบอกเลยว่าขาดทุนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมต้องรีบใช้เงินนะครับ รีบใช้เงินยังไงนะครับรีบใช้เงินไปซื้อพระไปผ่อนพระเขานั่นแหละแล้วก็เอามานั่งไลฟ์สดทีละองค์ทีละองค์เหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้ต้นทุนผม มันลบไงต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ อ่ะไม่ว่ากันส่วนองค์นี้นะครับก็จะเป็นนางกวักปี 2500 เอ้ยไม่ใช่ เป็นนางกวักปี 21นะครับอ่ะหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะ อ่ะนี่นะครับเลี่ยมกรอบให้เหมือนกันเอาองค์ละ800 บาทนะครับสามารถผ่อนได้นะครับพี่ๆนะครับสององค์นี้สามารถผ่อนได้นะครับ ผ่อนวันละ50 บาทอาทิตย์ละ100 บาทแล้วแต่พี่เลยพี่ผ่อนครบจ่ายตังค์ครบ800 บาทเมื่อไหร่รับพระไปได้เลยนะครับ นะครับช่วงนี้ผม ร้อนเงินจริงๆนะครับผมต้องเอาเงินไปหมุนนะครับต้องเอาเงินไปจ่ายค่าพระนะครับ ไปผ่อนเขานั่นแหละง่ายๆนะครับแต่พี่เขาก็ใจดีนะ ผมมัดจำไป200 บาทนะครับแล้วเขาก็ให้พระผมมาก่อนนะครับถ้าผมขายได้ผมก็จะเอาเงินไปคืนเขา ยอดที่เหลือก็เอาไปคืนเขานะครับแต่ตอนนี้พระที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็น2องค์นี้นะครับผมเอาองค์ละ800 บาทนะครับพี่ผ่อนได้ต่อราคาได้นิดหน่อยอะยอมทุกอย่างแล้วนะครับต่อราคาได้นิดหน่อยครับแต่อย่าต่ำกว่านี้เลยนะครับ นะแค่นี้ผมก็จุกแล้ว เนี่ยเงินผมเนี่ยติดอยู่กับพระติดอยู่กับกรอบหมดเลยผมขาย800ไม่รู้ว่ามันจะแพงไปหรือเปล่านะเพราะว่าผมได้พร้อมกรอบไง เลี่ยมกรอบมาให้ได้ไปก็ห้อยคอ ขึ้นคอได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะแพงไปหรือเปล่านะแต่ว่าพระเปล่าๆนะครับมันก็ประมาณ 700-800 อยู่แล้วอ่ะอย่างที่ผมได้มาเนี่ยมันผมก็ได้มาองค์ละ750นะครับเขาเปิดราคามาองค์ละ 1,200 บาทนะครับแต่ผมได้อธิบายให้เขาฟังนะว่าพี่ผมโดนกยศหักเงินอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอธิบายให้เขาไปแล้วก็ส่งคลิปในช่อง TikTok ของผมเนี่ยส่งให้เขาดูนะครับว่าเห็นไหมเนี่ยพี่ผมเนี่ย โดนกยศหักเงินจากธนาคารนะครับมีคนดูผม 30,000 วิวอะไรอย่างเงี้ยมีคนดูผมเยอะมาก นะครับสำหรับตัวผมเองนะผมคิดว่ามันเยอะมากๆคนดู 30,000 นะครับแล้วแบบว่า พูดง่ายๆว่าผมพูดความจริงอ่ะพี่เขาก็เลยเข้าใจผมแล้วก็ให้ผมมัดจำ200 บาทแล้วเขาก็ส่งพระมาให้ผมขายก่อนนะครับขายเสร็จแล้วก็เอาเงินไปเคลียร์เขาอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่าผมจะมาอยู่จุดนี้นะครับช็อตเลยบอกตรงๆเลยว่าช็อตนะครับอ่ะสององค์นี้ใครสนใจก็รับไปดูแลหน่อยนะครับองค์ละ800 บาทครับพี่ นะตอนนี้ผมมีสมบัติอยู่แค่นี้แหละนะครับเหลือแต่อยู่ที่คอเนี่ยนะครับถ้ามันหมดจริงๆนะผมก็ต้องเอาพระที่คอลงมาปล่อยนะครับมาปล่อยนี่ผมก็คงต้องปล่อยขาดทุนเหมือนเดิมมาแหละ นะครับ คงขายราคาแพงไม่ได้ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี โอเคครับพี่ๆสรุปนะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทพระสององค์นี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็รับไปดูแลได้นะครับ สามารถผ่อนได้นะครับ สามารถผ่อนได้ต่อราคาได้นิดหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม